สวัสดีค่ะวันนี้นะคะป้าหนึ่งจะมาชวนทำของกินเล่นที่เข้ากับช่วงเทศกาลที่กำลังจะมาถึง เราจะมาทำแซนด์วิชแบบเปิดหน้า หรือมันก็คือขนมปังแผ่นแล้ววาดตกแต่งด้วยตัว filling นั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครคิดว่า filling ไม่มีประโยชน์รสชาติไม่อร่อยข้ามเมนูนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ตัวนี้ป้าเน้นทำง่ายต้นทุนต่ำแล้วก็เหมาะกับบรรยากาศในช่วงเทศกาลที่กำลังจะมาถึงจ้า เผื่อมีใครกำลังมองหาอะไรเก๋ๆไปขายให้เข้ากับธีมวันสงกรานต์นะคะ หรือว่าใครที่กำลังคิดจะมีงานเลี้ยงงานปาร์ตี้ในช่วงเทศกาลนี้จ้า เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เรามีการสอนแพ็คด้วย เดี๋ยวมาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันก่อนเลยดีกว่าอันดับแรก ป้าจะบอกว่า 1 ชิ้นต้นทุน 2 บาทนิดๆเท่านั้นเอง ขนมปังป้าใช้ฟาร์มเฮาส์นะคะ แต่ใครจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะ ฟาร์มเฮาส์1ห่อ 20 แผ่น 36 บาทค่ะ ถ้าทิ้งหัวท้ายก็จะเหลือ 18 แผ่นต้นทุนขนมปังก็จะอยู่ที่แผ่นละ 2 บาท ถัดมานะคะ ต้นทุนของตัว filling ค่ะ filling มีขายทั่วไปตามร้านวัตถุดิบทำขนมหรือที่แมคโครนะคะ ราคาเนี่ย 900 กรัมของ Best Food ก็มีตั้งแต่ 30 กว่าบาทถึง 40 นิดๆค่ะ 1 แผ่นใช้ filling ประมาณ 10 กรัมเท่านั้นเองนะคะ สมมุติว่า filling ซื้อมา 900 กรัม 45 บาท ใช้ 10 กรัม ต้นทุนค่า filling ก็จะอยู่ที่ 50 สตางค์เท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นค่า filling บวกกับค่าขนมปังแล้วต้นทุนมันก็จะอยู่ที่2บาท50 สตางค์ค่ะ ถ้าใช้ถุงแบบป้าก็บวกเพิ่มอีกนิดหน่อย รวมการต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 3 บาทแน่นอนค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็ขึ้นอยู่กับราคาวัตถุดิบของเราที่ซื้อมาด้วย ต้นทุนตรงนี้ป้าพูดถึงเฉพาะในส่วนของวัตถุดิบนะคะ ยังไม่รวมค่าแรงค่าที่ค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะนู่นนี่นั่นนะ แซนด์วิชตัวนี้เนี่ยต้นทุนวัตถุดิบต่ำทำง่ายก็จริงแต่ว่าเราต้องใช้เวลาในการทำนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะคนที่ยังไม่ชำนาญ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่า นำ filling นะคะรสต่างๆที่ชอบนะ มาใส่ถุงแกงหรือถุงบีบค่ะ ตัดปลายเล็กๆนะคะ แล้วจัดการบีบตกแต่งลงบนขนมปังได้เลยใครอยากวาดแบบไหนก็วาดนะป้าวาดให้เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ จะทำตามก็ได้หรือจะไปทำเป็นลายอื่นเอาเองก็ได้เลยนะ ที่ป้าบอกว่าใช้ filling ในการบีบ 10 กรัมนะคะ อันนี้ป้าชั่งจากตัวที่ป้าใช้วาดจริงวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครวาดหนามากรายละเอียดเยอะ ก็อาจจะใช้ filling เปลืองกว่าป้านะคะ ตรงนั้นก็ไปบวกเพิ่มต้นทุนกันเอาเองเด้อ เดี๋ยวไม่พากแล้วนะคะ เป็นการวาดให้ดูเฉยๆอะค่ะ คือก็ไม่ได้วาดเก่งหรือว่าวาดสวยเลยค่ะ แต่ว่าที่มาทำให้ดูเนี่ยอยากให้คนเห็นว่า เฮ้ย ไอการทำแบบนี้ไม่ต้องใช้แบบฝีมือวิจิตรวิสมาลาอะไรเลย มันเป็นแค่ลายเส้นง่ายๆแค่นั้นเอง ลองทำกันดูนะคะ มันไม่ยากอย่างที่คิด อ่ะ ไม่พูดจริงๆละ ดูเลยจ้ะ มาดูการแพ็คนะคะ เดี๋ยวเราใช้ถุงแกงธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ ป้าใช้ถุงแกงขนาด 5x8 นะคะ นำถุงแกงอะค่ะ มาตัดออกเป็นชิ้นนะ ตัดให้ขาดออกจากกันเลยค่ะ กะเอาให้ความกว้างเนี่ยมันพอดีกับขนมปังของเราค่ะ อย่าให้ขอบมันเกินขนมปังออกมานะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแปะลงไปบนขนมปังแล้ว แล้วขอบมันเกินเนี่ย พอเรานำเขาไปใส่ถุงอะค่ะ ขอบมันจะไปชนกับขอบถุงทีนี้ลายที่เราวาดไว้มันอาจจะเละได้ งงไหม วางถุงที่ตัดไว้นะคะ ลงไปเล็งให้ดีๆนะ เพราะว่าวางทีเดียวแล้วกดกดกดค่ะ เราจะขยับเขยื้อนเขาไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าถ้าขยับเขยื้อนเนี่ยก็คือเละค่ะ เวลาคนรับหรือคนกินเนี่ยเขาต้องแกะตรงนี้ออก ซึ่งถ้ามันจะเละก็เรื่องของเขาละ ไม่ใช่เรื่องของเรา อันนี้พูดจริงนะ เพราะว่าวิธีนี้ค่ะ มันเป็นวิธีที่ประหยัดแล้วก็ทำง่าย แล้วก็ช่วยปกป้องตัวหน้าขนมของเราไม่ให้เละอะค่ะ คนได้รับ คนซื้อ คนกินเนี่ย ถ้าอยากจะชื่นชมก็ต้องชื่นชมถ่ายรูปให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยแกะกิน นำขนมปังที่ปิดหน้าแล้วนะคะ ใส่ลงในถุงเลยค่ะ ถุงแกงธรรมดาธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วเราก็พับปลายถุงแปะสกอตเทปให้เรียบร้อยเนี่ยค่ะ เราวางซ้อนๆซ้อนๆกันหน้าขนมเราก็ยังสวยงามอยู่ไม่เสียหายเห็นไหมเอ่ย ถ้าไม่ใช้วิธีนี้ก็ต้องไปใส่กล่องอะค่ะ ซึ่งถ้าใส่กล่องเนี่ยต้นทุนค่ากล่องมันก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปอีก เลือกเอาให้เหมาะแล้วกัน ตัวนี้ค่ะเลวร้ายที่สุดคือโดนหนักๆทับมาค่ะ หน้าเขาจะบานออกแต่ก็ยังสวยอยู่นะ ก็เวลาแพ็คแล้วอะค่ะ ถึงเราจะมีพลาสติกกันชั้นหนึ่ง แต่เราก็ต้องทนุถนอมเขานะคะ อย่าเอาอะไรหนักๆไปวางทับเขาเหมือนอย่างชิ้นนี้เห็นไหม มันจะบานออก อันนี้ยังโชคดีว่าบานออกแล้วไม่น่าเกลียดมาก แต่ถ้าวางซ้อนทับกันเบาๆ ก็ไม่มีปัญหาอย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ ก็หวังว่าจะพอได้ไอเดียเอาไปทำกิน ทำแจก ทำขาย ในช่วงเทศกาลที่จะถึงนี้นะจ๊ะ กับเมนูง่ายๆต้นทุนต่ำๆจ้า แต่รสชาติก็พอรับได้แหละ เด็กๆชอบ ผู้ใหญ่ที่แบบว่าซีเรียสเรื่องรสชาติอาจจะไม่โอเค แต่ป้ากินป้าว่ามันก็ โอเคอยู่นะ ป้าแบบว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไง เปรี้ยวๆหวานๆก็อร่อยดีไม่ได้คิดมาก ลืมบอกไปไอ้เจ้าสีที่เห็นที่เป็นสีพาสเทลอ่อนๆ อย่างเช่นสีส้มเนี่ยค่ะ เนี่ยสีอย่างแบบนี้มันเกิดจากการที่ป้า เอา filling รสส้มนะคะ ผสมกับ filling รสวานิลาค่ะ สีส้มเขาก็จะอ่อนลงมาทำให้มันดูเหมือนเป็นพาสเทลพาสเทล เอาเทคนิคนี้ไปใช้ผสมสีได้นะคะ เผื่อใครอยากจะได้เฉดสีที่แตกต่างออกไปจากสีดั้งเดิมของ filling รสนั้นๆนะ ตัวนี้นะคะทำแล้วเก็บนอกตู้เย็นได้นะ ไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นค่ะ เก็บได้กี่วันดูจากอายุของขนมปังนะคะ ว่ากี่วันเขาจะหมดอายุ เก็บนอกตู้เย็นได้ไม่เสียแต่ว่ายิ่งเก็บนานยิ่งแข็งนะคะ อย่าลืมช่วยป้ากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ